ฮะ
ลินร้องไห้ล้านเปอร์เซ็นต์
ตื่นเต้นไหมคะน้อง น้องบอกว่า I'm ready ละ ฮะ
ลินร้องไห้ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะยังไงนะ
ร้องไห้แน่นอน
สรุปว่าหมามีตื่นเต้นกว่าลินแล้วมั้งเนี่ย calm down เหรอ calm down พร้อมละหมามีก่อน
ผู้หญิงพวกนี้เขาทำอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ผู้ชายไม่เข้าใจเหรอ อันนี้เป็นเพื่อนเจเจข้างหนึ่ง อันนี้เป็นเพื่อนลินลินอีกข้างหนึ่งต้องวัดว่าตรงไหนจะสวย เสร็จแล้ว มันก็จะแบบว่าจึ๊บเดียวหนูลิน ชิลขึ้นไหมคะ หรือตื่นเต้นขึ้น เทียบเทียบก่อนว่าตรงไหนสวย หายใจได้นะคะ <laughs> ติ่งหูใหญ่มีบุญลูก เขาบอกว่าติ่งหูใหญ่คือติ่งหูคนมีบุญ คนเลี้ยงง่ายไง เขาบอกว่าถ้าเทียบในเด็กๆอ่ะ ชิลินเป็นเด็กน้อยที่ติ่งหูใหญ่แล้วก็กว้างมาก มันอาจจะหายช้าหน่อยนะคะ
เอียงนิดนึงนะคะนิดเดียว
นิดเดียว
อ่า
มือเขาเหงื่อออก
แรงกดนิดนึงนะ
อ๋อ พี่ตาจับมือให้กำลังใจน้อง
ตรงนี้จะมีเนื้อเยอะ
หนูชอบตำแหน่งหรือยังคะ เก่งมาก เสร็จแล้วค่ะ น้องสาวเก่งไหม
ไม่เก่ง
เอ้ย เห็นไหมคะ นิดเดียวเนาะ
แป๊บเดียวเพราะว่าลูกค้าเคยเจาะมาแล้วที่ข้าง
ชิวๆเลยค่ะ รู้แล้ว
ใช่
ก็แค่นั้นเอ
โอเค
ง เก่งมาก
เสร็จแล้วเหรอ
จิกมือแบบนี้เป็นรอยเลยมั้งเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เย้ สวยเลย สวยแล้ว ดูสิคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ลองดึงออกสิ
อ้าว ดึงออกได้ไง
เจาะเจาะใหม่
เพิ่งเจาะเอง เพิ่งเจาะเอง
ของน้อง
เก่งจังเลย เสร็จแล้วค่ะ <laughs>